สวัสดีวันหยุดค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้นะคะเลิกยะเลิกงามยามดีนะคะ พอดีมีบ้านใกล้เรือนเคียงนี่นะคะ เขาเดินมาถามว่าอยากจะถางหญ้าไหมนะคะ คือหญ้าตรงนี้สูงมากนะคะ สูงแล้วก็รกมากนะคะ ซึ่งนุกอะกลัวสัตว์มีพิษมากๆนะคะ แต่ว่านุกทำเองไม่ไหวนะคะ เพราะว่านุกไม่ได้แข็งแรงปานนั้นนะคะ เพราะว่าเออ นั่นแหละค่ะ เขาก็เลยมาถามนุกก็เลย โอ้โห ได้ทีเลย ให้เขาถางหญ้าออกให้หมดเลยนะคะ หญ้าสูงๆอ่ะ สูงเกือบขึ้นเลยหัวเข่าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอทำเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็มีมะม่วง มะละกอ มีชะอม มีกะเพรานะคะ มีต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ต้นมะเขือก็มีนะคะ ต้นกล้วยก็มีนะคะ ในนี้นะคะ พื้นดินเล็กๆเนี่ยนะคะอันนี้ต้นภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่รู้ ต้นภาษาอีสานเขาเรียกหมากลิ้นฟ้าที่เป็นต้นสูงๆที่มีเล็บลิ้นออกมายาวๆนะคะ นี่ต้นกล้วยนะคะ ต้นมะเขือนะคะ แล้วก็ยังมีมะเขือเทศต้นเล็กๆอุตส่าห์เกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็ยังมีต้นกะเพราอุตส่าห์มาแอบเกิดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ต้นกะเพรานะคะ นุกจะทำการเอาไผ่เงินนะคะ ลงดินให้เด็กๆทั้งสามต้นเลยนะคะ เดี๋ยวชมนุกทำสวนก่อนนะคะ แล้วค่อยไปชมเด็กๆนะคะนุกก็จะเอาต้นไผ่เงินนะคะ ลงดินให้หมดเลย แล้วก็ถ้านุกได้ผ่านไปร้านขายต้นไม้อีก นุกก็จะซื้อมาอีกนะคะ จะเอามาลงไว้เป็นเยอะเลยนะคะ ให้เด็กๆเขาได้กินกัน ให้มัน ให้ ให้ ให้มันเกิดแทนหญ้าเลยนะคะ ไม่ให้หญ้าเกิด แต่ไม่รู้จะทำได้ไหมนะคะ หญ้ามัน แต่หญ้าเขาเก่งนะคะ เขาเกิดได้ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ก็ทำการเอาต้นไผ่เงินลงดินก่อนนะคะแดดร้อนเหมือนกันค่ะ ขนาด มันสายๆอะค่ะ สายๆ แดดก็ร้อนนะคะ ตื่นขึ้นมานุกยังไม่ทำอะไรเลยนะคะ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่งต้นนะคะ เอาลงแล้วหนึ่งต้น เลยอีกสองต้นนะคะ เลยอีกสองต้น นี่นี่นี่น้องคนนี้ น้องคนนี้ไม่ให้จับนะคะนี่ มากินมานอนมาอยู่กับเรา แต่ไม่ให้เราจับเลยอ่ะ เราจะไปแตะนิดนึงก็วิ่ง วิ่งหนีแล้ว วิ่งข้ามรั้วไปบ้านเช่าแล้วตรงนั้นนะคะ บ้านเช่าก็มีลูกสาวของเจ้าของบ้านมาอยู่แล้วนะคะ เขามา มาอยู่แล้วอะค่ะ มาทำการติดองค์ติดแอร์ ทาสีภายในเปลี่ยนใหม่เขาอยู่แล้วนะคะ เด็กๆเขาก็อยู่กัน น่ารักนะคะ นอนแล้ว นอนแล้ว ก็จริงๆจะเข้าไปไอ้ทำความสะอาดกระบะทำกรงอะไรให้เขานั่นแหละค่ะ แต่ก็เลยถ่ายเขาก่อน อ่าถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ นกรดน้ำดินหมดเลยนะคะ ทำเอาลงดินหมดทั้งสามต้นแล้ว แล้วก็ได้รดน้ำดินตรงนี้จะจะร่วนซุยอยู่นะคะ ดินตรงนี้จะคิดว่าน่าจะต้นต้นไผ่เงินน่าจะติดนะคะ น่าจะไม่ตายนะคะ หูอยากไปซื้อมาอีกจังเลยค่ะ นกอยากปลูกเยอะๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแม่ตุ้มนะคะ แม่ตุ้มเอ่อ นี่เป็นแม่ดำนะคะ แม่ดำแผลดีนะคะ แผลดีแผลแห้ง เอ่อแม่ตุ้มนี่ก็จะมาเลี้ยงลูกเขาอีกแล้วนะคะ ไม่ใช่ลูกแม่ตุ้มนะคะ ลูกแม่ตุ้มจะเป็นพวกกำไรไข่มุกเหงๆนะคะ แต่แม่ตุ้มเขาทำมันแล้ว แต่ว่าเขาอ่ะ ไม่มีน้ำนมหรอกค่ะ แต่ว่า ความความที่เขาเคยเป็นแม่นะคะ เห็นไหมคะ สัตว์ยังมีความเมตตาเลยเห็นไหมคะ ดูซิไม่ใช่ลูกตัวเองก็มาเลี้ยงดูซิน่ารักมากเลยนะคะ เขาจะมาเขาจะเข้ามาให้นมแล้วเขาก็จะร้องนะคะ ร้องแล้วเขาก็อยากออกไป แล้วเขาก็เข้ามาใหม่ค่ะแม่ตุ้ม อันนี้ก็แผลของแม่ดำนะคะ ดำเก่งมากเลยนะดำ ดำอยู่ในนี้ปลอดภัยนะลูกนะ ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ท่านเมตตาหนูกับลูกนะ นี่พี่ทองนะคะ พี่ทองนี่เด็กในบ้านบ้างนะคะ พี่ทองอ้วก อ้วกแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เป็นอาการเดิมๆ ซึ่งแก้ไม่ได้สักที อ้วกไปหลายรอบมากอ้วก โอ้ย นุกก็เอายาฆ่าเชื้อแบบก้างปลาให้กินลองดูไว้ก่อนนะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนมานุกก็ได้ไปซื้อมาไว้นะคะ ท่านเมตตาให้ไปซื้อ คือยาฆ่าเชื้อแบบก้างปลานี่เราจะใช้แบบเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่าเขาจะดีขึ้นไหมนะคะ นี่ก็จะเป็น อิงฟ้านะคะ แม่สามสีเด็กๆคงจะงงนะคะ ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมแม่ไม่ไปไหนเลย แม่ทำไมอยู่บ้านทั้งวันอะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็น อ่า มันภาพมันก็ตัดมากรงข้างนอกอีกนะคะ นี่ก็จะเป็น อ่า น่าจะเป็น อ่า สายน้ำนะคะ อันนี้น่า อ่า ดูดูแม่ตุ้มดูหน้าแม่ตุ้มนะคะ สายไหม นี่ ในกรงนี่เย็นนะคะ เย็นนะคะ ช่วงนี้เย็นมากนะคะ ลมโชย คือ ไม่ได้อบอ้าวนะคะ ข้างในอ่ะ เพราะว่ามันมีที่ให้ลมเข้าอยู่ ลมเข้าลมออกอยู่นะคะ นี่นะคะ แต่ว่าช่วง ช่วงบ่ายมาแดด ถ้ามีแดดแดดมันจะสาดมาทางนี้เลยนะคะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะคะ ถึง ถึงจะแดดจะมา แต่มันก็มีที่หลบแดดอยู่แล้วมันได้ฆ่าเชื้อโรคอะไร ก็ไม่ได้ร้อนอะไรมากนะคะ ดูเด็กๆมีความสุขกันมากนะคะ